ทุกคนพร้อมไหม พรรคเพื่อไทยได้สร้างเซอร์ไพรส์ก่อนการเลือกตั้ง กดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารการเมืองไทยถือเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆ มักสร้างความสนใจและมีผลต่อทิศทางของประเทศอย่างชัดเจน หนึ่งในพรรคการเมืองที่มีบทบาทสำคัญและได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องคือพรรคเพื่อไทย พรรคนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานและถือเป็นหนึ่งในพรรคที่มีอิทธิพลต่อการเมืองไทยมากที่สุด การกระทำหรือการประกาศใดๆของพรรคเพื่อไทยมักถูกจับตาอย่างใกล้ชิดจากทั้งประชาชน นักวิเคราะห์การเมืองและสื่อมวลชน เมื่อใกล้ช่วงการเลือกตั้งความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยมักสร้างความสนใจเป็นพิเศษ ข่าวล่าสุดที่ระบุว่าพรรคเพื่อไทยทำให้ทุกคนประหลาดใจนั้นสะท้อนให้เห็นว่าพรรคมีแนวทางหรือกลยุทธ์ใหม่ๆที่อาจส่งผลต่อทิศทางการเมืองไทยในอนาคต ความประหลาดใจนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องในเชิงลบ แต่สามารถตีความได้ว่าเป็นการสร้างความตื่นเต้นและแรงกระตุ้นทางการเมือง ที่ทำให้ผู้คนหันมาสนใจการเมืองมากขึ้น พรรคเพื่อไทยมีความสามารถในการปรับตัวและตอบสนองต่อสถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ประวัติศาสตร์ของพรรคแสดงให้เห็นว่าพรรคสามารถรักษาฐานเสียงของตนไว้ได้ แม้จะเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ทั้งจากคู่แข่งทางการเมืองและจากปัจจัยภายนอกอื่นๆ เช่นความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยยังสามารถสร้างนโยบายที่ตรงใจประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจการศึกษาและสวัสดิการสังคมทำให้ประชาชนรู้สึกว่าพรรคมีความเข้าใจและตอบสนองต่อความต้องการของพวกเขา การสร้างความประหลาดใจของพรรคเพื่อไทยอาจเกิดจากหลายปัจจัย ตัวอย่างเช่นการประกาศนโยบายใหม่ที่แตกต่างจากพรรคอื่น การเลือกผู้สมัครที่มีความสามารถและมีภาพลักษณ์ดี การใช้เทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์ในการสื่อสารกับประชาชน หรือแม้กระทั่งการสร้างความร่วมมือกับกลุ่มต่างๆทั้งในและนอกสภาการเคลื่อนไหวเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและแรงสนับสนุนจากประชาชนก่อนเข้าสู่การเลือกตั้ง นอกจากนี้การเมืองไทยมีลักษณะพิเศษที่ทำให้พรรคการเมืองต้องคิดรอบด้าน ไม่เพียงแต่การหาเสียงหรือเสนอแนะนโยบายใหม่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี การสร้างความสัมพันธ์กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ พรรคเพื่อไทยสามารถทำได้ดีในหลายด้าน ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ เพราะประชาชนและนักวิเคราะห์อาจไม่ได้คาดคิดว่าพรรคจะเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ ความสำเร็จในการสร้างความประหลาดใจนี้ยังสะท้อนถึง ความสามารถในการบริหารจัดการภายในพรรค พรรคเพื่อไทยสามารถวางกลยุทธ์และดำเนินการตามแผนได้อย่างมีระบบ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมภายในการวางแผนการสื่อสาร หรือการประสานงานกับเครือข่ายต่างๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้พรรคสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่น และสร้างความน่าเชื่อถือในสายตาของประชาชน สิ่งที่น่าสนใจคือการสร้างความประหลาดใจของพรรคเพื่อไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่การกระทำเชิงนโยบายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจและความหวังให้กับประชาชน การที่พรรคประกาศแนวทางหรือแผนงานใหม่ๆ มักทำให้ประชาชนรู้สึกว่าการเมืองมีชีวิตชีวาและสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ ความรู้สึกเช่นนี้เป็นสิ่งสำคัญต่อความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของประชาชน การเมืองไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายหลายด้าน ประชาชนมีความต้องการให้พรรคการเมืองเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดและเป็นรูปธรรม พรรคเพื่อไทยมีความสามารถในการปรับตัวและตอบสนองต่อความต้องการเหล่านี้ โดยการพัฒนาแนวทางใหม่ๆที่สะท้อนถึงความเข้าใจในปัญหาของประชาชนและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง อีกประเด็นที่สำคัญคือการสร้างความประหลาดใจนี้สามารถช่วยกระตุ้น การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน เมื่อประชาชนเห็นว่าพรรคการเมืองมีแนวทางและแผนงานที่น่าสนใจ พวกเขามักมีแนวโน้มที่จะติดตามข่าวสาร มีส่วนร่วมในการอภิปรายและให้ความสนใจต่อกระบวนการเลือกตั้งมากขึ้น สิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน เพราะประชาชนมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของประเทศ การสื่อสารของพรรคเพื่อไทยในช่วงก่อนการเลือกตั้งยังแสดงให้เห็นถึง ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมพรรคสามารถใช้สื่อสังคมออนไลน์และแพลตฟอร์มดิจิทัลในการสื่อสารกับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบที่เข้าใจง่าย สร้างความสนใจและสามารถตอบโต้ข้อสงสัยของประชาชนได้ทันที เป็นสิ่งที่ทำให้พรรคได้รับความสนใจและความเชื่อมั่นจากผู้คนมากขึ้น พรรคเพื่อไทยยังมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพรรคกับประชาชนในท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมต่างๆ การพบปะกับประชาชนการฟังความคิดเห็นและการนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาในพื้นที่ เป็นการสร้างความใกล้ชิดและความเชื่อมั่น ซึ่งช่วยให้ประชาชนเห็นว่าพรรคใส่ใจและเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นจริง การกระทำเหล่านี้ถือเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความเชื่อมั่นและแรงสนับสนุนทางการเมือง อย่างไรก็ตามการสร้างความประหลาดใจของพรรคเพื่อไทยไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความท้าทาย พรรคยังต้องเผชิญกับความคาดหวังของประชาชน การแข่งขันทางการเมืองจากพรรคอื่นๆ และการปรับตัวต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การบริหารจัดการความท้าทายเหล่านี้ต้องใช้ความสามารถ ความรอบคอบ และการวางแผนที่ดี การเคลื่อนไหวเชิงบวกของพรรคเพื่อไทยยังสะท้อนถึง วิสัยทัศน์ในการพัฒนาประเทศพรรคมีแนวคิดและนโยบายที่มุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การพัฒนาการศึกษาการสร้างสวัสดิการสังคมและการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน สิ่งเหล่านี้เป็นแนวทางที่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนและสร้างความเชื่อมั่นในอนาคตของประเทศ โดยสรุปการสร้างความประหลาดใจของพรรคเพื่อไทยก่อนการเลือกตั้งสามารถมองได้ในแง่บวกว่าเป็น สัญญาณของการเมืองที่มีชีวิตชีวาและสร้างแรงบันดาลใจ พรรคมีความสามารถในการปรับตัวตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และสื่อสารแนวทางที่น่าสนใจการกระทำเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นและความสนใจ แต่ยังช่วยกระตุ้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน และสร้างความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยของไทย การเมืองไทยแม้จะซับซ้อนและท้าทาย แต่ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยแสดงให้เห็นว่าพรรคสามารถเป็น แรงขับเคลื่อนทางบวกที่ช่วยให้ประชาชนมีความหวังและเห็นอนาคตที่สดใส การมีพรรคการเมืองที่มีวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ และพรรคเพื่อไทยก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีในการสร้างความประหลาดใจในเชิงบวกต่อสังคมไทย